มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับผมARMyza32_TV น่าจะมาแล้วครับ คุณกาฟิวนะฮะเปิดเซิร์ฟสิจัน รออะไรก็เปิดสิรอทำตีนเลยแหละ
อ้าวกูเข้าละ
ผมจะมาเข้ากับคุณจัน Channel นะ นี่ KUY ซะด้วย
โอ้
ขออภัยด้วยนะ
ใครเข้ามาไว้สั
เฮ้ยเดี๋ยวขอเข้าด้วยดิ เอ้ยลืมไปกูไม่ได้โหลดเกมมาครับนี่หว่า
ตว์ไอ้สัตว์
นะเราชมตอนนี้ ตัด
เฮ้ยมึงเล่นตัวกูเปล่าวะเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรเนี่ยตอนนี้
ตัดไม้เลยตัดไม้
ผมโดนอัดคลิปแบบ
ผมเจอแกะ
นี้กูไม่ได้ตัวเหมือนมึง
โอ้โหตั้ง4 กว่าตัวไอ้สัตว์ ผมเจอแกะผมเจอแกะ
เอากูมาด้วยอ้าว
อ้าว
มึงอยู่ไหนเนี่ย
แต่ว่ามึงอัดคลิป
แกะบัก ก็อ่านแล้วไง
อ๋อเครื่องผมแหละ
มึงดูนี่
ไหน แล้วมึงอัดยังไง
อ้าว ก็กูอ่านของกู
เราเล่นแบบโทรศัพท์นะครับ
ฮะผู้ชม
ไอ้เหี้ยเจอแกะ
โอ้ใครก็รู้โทรศัพท์อีกาเอ้ย
เอ้ยกูลูกแกะน่ารักสัตว์
ไม่บางทีเขาใช้คอมนะว่ะ
ไอ้ไฟ
ส่วนมากเขาจะใช้คอมมึงไม่รู้เรื่องแต่
เวอร์เวอร์เวอร์ไม่ค่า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 เฮีย เฮีย เฮีย อ้าวสัตว์ What do you
มึงตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไร
ไหนอ่ะ What do you do KUY นะท่านผู้ชม
พ่อมึงดิ
อ้าวสัตว์ผมไปวางขุดให้หน่อยไอ้เฮียกา ขออภัยด้วยนะมีคำหยาบนิดนึงนิดพ่อ
นี่ดูบ้านมึงดิ
กูรู้มึงนิดพ่อ
พ่อมึงดิ นิดนึงแต่เยอะฮะ
อันนี้คุณเจเด็ดนะกลุ่มจากเฟซเฟซ
รอกูด้วย ตุ้ย
เ
เอ้ยไม่ต้องมายุ่งเลยเว้ยผู้หญิงอะ
เยอะมาก อันนี้อัดคลิป
ผมมาคิดแต่อันนั้นนะมันไม่ค่อยชัดอ่ะ
ไอเชี่ยมี่หายไปไหนครับเจอแล้ว
อัดแล้วไม่ค่อยชัดไอ้ที่
สร้างบ้านตรงไหนอะ
ไลน์อัดคลิปอยู่
หาพื้นที่ว่างก่อน
ทุกคนนอนเลยนอนเลยนอน
หาพื้นที่ว่างก่อนนะ
เฮ้ยจะควายเว้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ย
แม่งหลงกันวะเนี่ย
หลงตีนเลยล่ะ นะท่านผู้ชม
ควายควายควาย
เอามึงหายเฮียฟิวดิ
คุณกาเป็นคนเปิดเซิร์ฟนะฮะ นี่ไงเฮียฟิวเคยูควาย
ไหนมึงหาดิ
บ้าน
นี่ไงคุณ
KY มึงตีดิ
ขอตีหนึ่งรอบได้ไหมคุณกา
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิด
หนึ่งรอบ
กูหาดอกไม้สีขาวก่อนถ้าเกิดว่าเจอแกะเทาหรือจะย้อมสีได้ นั่นไง แป๊บเจอพอดีเลย เอ
ก็ดีผมขอตีคุณหนึ่งรอบจบละ
อ ได้เปิดโหมดซอมบี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงเป็นเจ้าของเซิร์ฟกูไม่เปิดไอ้เหี้ย อาหารทำไมมึงอะกระโลยกว่าเกิน มึงเปิดเต็มเลยเลย
ไอ้สัตว์กูลืมไปเลยกูเปิดเต็มหัววะ นี่คือการเอาตัวรอดนะครับเปิดโหมดซอมบี้เต็มเลยครับ
นี่เหรอตัวแรกของมึงดูอาหารกู
ไม่เหม็นแล้ววะ
เราไป
เหม็นแล้ววะ
ฆ่าดิเลยเราไปหาอาหารมา
กินเนื้อแล้ว
1 2 3 ไปหาอาหารไป
เหม็นไป เหม็นเลยวะ
เหม็นแก๊สอะ
ค้างไอ้สัตว์
เหม็นแก๊ส ระเบิดยิบปิด
ตูมแม่เชื่อ
ใครฉีดน้ำหอมวะ
ยามี ฮะ
ไม่ได้กลิ่นน้ำเว้ย
ไหนมันอยู่ไหนกันมะ
ไอ้เหี้ย ตามมึง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปหาอาหารปะ
ไอ้เหี้ย
อาหารกูเหลือน้อยสัส
แม่งจะเดินไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ กลิ่นมันทำไมอ่ะ มันก็หอมดีนะเขาไม่ได้ใส่
วิ่งไม่ได้แล้วนะเว้ยเอ้ยเฮียกูวิ่งไม่ได้แล้วไม่
เขา <laughs> มึงไปตายซะเถิด
ไม่ยุ่งกับพวกผู้ชายพวกผู้ชายบอก เออน่าท่านใส่ไม่
อันนี้มึงเล่น hardcore หรืออะไรเนี่ย
hardcore จาน
อ้าวสัตว์ hardcore เพราะว่าลบโลกเลยนะ
โหลดไม่ได้ละวา
เอาเฮียแหละ
เขาคนเขายังไม่ถึง300 เลย
เลยเชี่ยแอมอยู่ไหน
สร้างบ้านนี่ไงสร้างบ้านนี่ไงบ้านเรา ลาวาซะด้วย
ไอสัตว์ตกดิ ไปเกิดใหม่ซะ
หาขอขาตัวตาย
เออลาวาครับ เอาแล้วมึงไปเกิดที่ไหนวะ
มึงอยู่หน้ารออะไรเฮียเดี๋ยวกูไปหา
กูเจอแล้ว นี่คือการเล่นที่กวนตีนมากที่สุด
ทำยังไงถึงอัดคลิปได้
แต่ก็ไม่กวนตีนนะ
เขาถามนะว่าทำไมถึงอัดคลิปได้กวนตีนเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูถาม
ไอ้อาม มึงอยู่หน้าผาเดี๋ยวกูไปหาสัตว์นรกเถื่อนโอ้ยเหี้ย
หน้าผาว่ากูตก
ไปหาไปหาไปหาเหี้ยไปหาไปหาเดี๋ยวไปหา กูเจอแล้ว
อยู่ไหนบล็อกอยู่
มึงอยู่นั่นรอแหละอีดอก
ยังจำไม่ได้เหรอ
กูมาแล้วตามหลังมึงมา
ก๊อกยูอะกบคุณอ่ะ ก๊อกคุณอ่ะ
ก็ปีนก็ปีก็ปีน
บล็อกอยู่ เร็ว
อาหารมันเต็ม มึงอ่านเลยไอ้กวน อ้าวท่านโลอ่ะ อะไร ไม่มีอะไรจาน
เราสร้างเป็นบ้านไหม
มึงอยู่ไหนสร้างบ้านบนหอคอยไหม
คลิปนี้อาจจะมีทะลึ่งนิดนึงครับ
เอ๊ะ
เอาเฮ้ยกูนึกว่าจะตาย โอ้ยกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่
เฮ้ยต้นไม้กายสิทธิ์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสัตว์ไปเลย
ดูนั่น
เออไป
ไปต้นไม้ต้นไม้ที่สูงสุดนั่นน่ะเป็นภูเขาอ่ะ
ได้ไหมครับกาฟิวหิวเปล่า หิวตั้งชื่อคลิปว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยกาฟิวเดี๋ยวเขาตั้งจาน
หลอดอาหารรถ
มึงช่วยคิดมาหน่อยเหี้ย
มีสต็อกก่อน
ไปสอบแล้ว ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพ่องสิ ตื้อสวัสดีนะมาอีกแล้ว ผมได้รับข้ามเขามานะ เดินเดินเดินเที่ยเดินไม่ได้ก็
คลิปนี้อาจจะมีคำทะลึ่งนิดนึงนะครับ
นี่คุณเจเด็ดจากเฟซเฟ่นะ พ่อมึงสินะ
ไม่ใช่มาจากเป็ดเป็ด
อ้าวก็เพราไก่ไข่ใส่ดาวด้วยไข่
เอาละครับ
อีโลกีไม่ให้กู
ไอไลเอ็กบอยไหม
อะไร
ชอบกินไอไลเอ็กบอย
เก้า
กาฟิวหลอดอาหารรถ
ไม่ ช่วยดีกระโห
ใครถามอะไร
คน
หน่อย
นะ
ถาม
หลอดอาหารชื่ออะไร
คนถามหมาตอบ
ฮะคนชื่อคนไง
เฮ้ย
ใช่ชื่ออะไร
กำลังอัดคลิปอยู่
เบ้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 
แม่งตัด
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็แมวครับตัดอันนี้แล้วอันนู้นมันก็ตัดไปด้วยเลย
ไม่ใช่ตัด พูดอะไรหาแมว
มึงช่วยกูตัดหน่อยไอ้เหี้ยปากเหม็น
บ้านพ่อของกูปัก
ไม่หมายถึงไอ้เจเดต
กูไม่มีวันตก ไอสัตว์แล้วมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำ
ไม่ต้องห่วงกู
นรก อ๋อ
กูไม่ตาย
สร้างบ้านตรงนี้แหละกูจะสร้างบ้านต้นไม้เหี้ย
เออเดี๋ยวกู เอามีดตีกาฟิวตกไปเลย อย่า
พ่อมึงสิกูจะขึ้นได้เป็น10 กว่ารอบ
ไอ้มึงตกไปเลยตกน้ำเลย
โอ้
ตกลงน้ำเลยเฮ้ย สร้างสไลเดอร์ดิ ถ้ามึงตกได้นี่มันโคตรเจ๋ง
โอ้ พี่ตก
โอ้ยสัตว์
ตกแล้วไม่ตายเหรอโคตรเจ๋ง
ก็ลงน้ำดิ
ควาย
อาจารย์ไม่คูณไม่คูณ
ว้า ตีแม่งทิ่ม โอ้ย
ไอ้เชี่ยอามตาย ไอ้สัตว์ ตกได้โคตรเจ๋งอะ
คุณกาฟิวนั่งรอผมไปหา มึงไม่ต้องเสือกมาให้กูหรอก
อะไรไอ้สัตว์เมื่อกี้บอกมึงจะไม่ตกแล้วมึงมองขึ้นท้องฟ้าไอ้สัตว์รถเลือด
มีคำหยาบมึงให้ ไม่นะ What did you do
มึงต้องขึ้นไปอีกใช่ไหม
บอสใหญ่มาแล้ว
ตอนนี้เข้ามา
ขอจบรายการไปเท่านี้นะคะ และบ๊ายบาย